สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะนำเสนอไม้ ง่ายๆครับมัลเบอรี่นะฮะเป็นการย่อส่วนไม้ธรรมชาติลงมาไว้ในกระถางให้ออกลูกได้ ปลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่นั้นไว้โดยธรรมดาทั่วไปก็ปลูกได้ออกลูกได้ครับติดลูกได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เราจะทำยังไงจะย่อส่วนต้นใหญ่ๆลงมาไว้ในกระถางนะฮะนี่คือความที่น่าสนใจ นะครับไม้คุณน้ำหวานมารับได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันได้ชมลูกนะฮะเดี๋ยวจะร่วงหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับลำดับการเลี้ยงดูเป็นลำดับต่อไปจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะคัดกิ่งนะฮะคัดกิ่งออกเป็นลำดับต่อไปเพื่อให้เห็นลูกนะฮะต้องตัดใบลิดใบออก นะครับเมื่อเรานำไปเลี้ยงแล้วนะฮะถ้าสมมุติว่าเขาโทรมลงนะฮะไม่เจริญเติบโตแล้วนะครับจะต้องหากะละมังหรือภาชนะนะครับแบบนี้ครับ เนี่ยนำกะละมังแบบนี้นะฮะเจาะรู ระบายน้ำแล้วก็เอาวัสดุปลูกมา แล้วก็หมกกระถางลงไปนะครับรากเขาก็จะเดินลงข้างล่างนะฮะตรงที่รู ระบายน้ำของก้นกระถางนะครับ อันนี้ผมเพิ่งยกขึ้นมาครับเนี่ยฮะรากออกมาข้างล่างเลย นะฮะนี้ต้องตัดออกครับเพราะว่าเราจะเอาไปโชว์ แบบนี้ครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องหมกกระถางทุกครั้งที่ไม้เขาโทรมนะไม่เจริญเติบโต พอเราหมกแล้วเขาเจริญเติบโตแล้วเราเข้ามาคัดกิ่งอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็วนเวียนไปในลักษณะนี้นะฮะกินรอบอยู่ประมาณ2เดือน3เดือนนะครับ นะฮะในลักษณะนี้เราก็จะคัดกิ่งเพื่อโชว์ลูกแล้วนะครับเนี่ยฮะเราจะต้องตัดรากเขาครับ ตรงนี้ฮะพอเราไปหมก นะฮะไปในหมกในกระมังหรือซ้อนกระถางซ้อนกระมังนะครับ เนี่ยฮะรากเขาก็จะลงไปข้างล่างเขาก็จะเจริญเติบโตได้ คือรากส่วนนี้แหละครับที่เขาเลี้ยงต้น นะครับอยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหากระมังมาซ้อนนะครับ เลี้ยงจนกว่า เขาจะออก นะออกกิ่งก้านสาขานะฮะงอกงามแล้วเราค่อยมาตัดแต่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเร่งการออกลูกนะครับติดลูก เดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะครับ นี่มาดูครับ อันนี้เป็นการแตกยอดครั้งที่2นะครับครั้งแรกผมก็ได้คัดกิ่งไป คัดแล้วไม่อยู่ด้วยนะครับถ้าเขาเติบโต แตกมาใหม่แล้วตัดใหม่ครับ นะฮะตัดเพื่อชะลอ ไม้ต้นนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าได้แดดก็จะงามกว่านี้ครับ ถ้าแดดได้แดดเต็มที่เลยอันนี้ใบเรียวเล็กอยู่ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าแดดจัดเลยจะดี ลูกก็จะโตฮะติดลูกก็จะโต หมายความว่าลูกหม่อนจะโต อันนี้ลูกไม่โตเท่าไหร่นะครับ เราก็ตัดแต่งปลายออกนะครับตัดแต่งปลายออกเท่านั้นแหละ นะครับ ทิศทางกิ่งก็มาเข้าลวดใหม่ได้เป็นบางกิ่ง นะฮะ เอาใบไว้พอได้ประดับนะครับ เนี่ยครับอันไหนที่ยาว เกินไปนะฮะบางลูกมันนะฮะ นะครับเราก็ตัดออกนะครับ อันนี้สุกเต็มที่แล้วครับ การเข้าลวดนะฮะช่วงนี้นะครับจะมีความลำบากกว่ากันนิดนึง เพราะว่าเราก็กลัวลูกมันจะร่วง นะฮะเพราะลูกที่สุกแล้วแต่ว่ากิ่งมันไม่หัก ถ้าเราเข้าลวดตอนที่กิ่งลูกเล็กนะฮะกิ่งยังเล็กอยู่ก็สะดวกนะฮะตรงนั้นจะสะดวกกว่าแต่ว่าข้อสำคัญคือลวดนะฮะ ถ้าเราใช้เส้นใหญ่ไป กิ่งก็หักงับ ก็ระวังคนละจุด ก็ลองสังเกตเอานะฮะเวลาเรานำไม้ไปเลี้ยงนะฮะ ก็ย้ำทุกท่านเลยนะครับว่าเวลาท่านนำทำไม้นะฮะ ทำไม้ในลักษณะนี้เมื่อท่านนำไปเลี้ยงแล้วนะฮะเมื่อมันโทรม นะครับไม่ติดลูกแล้วเนี่ยเขาจะ มีแต่ก้านนะฮะอย่างเงี้ยร่วงง่ายครับ ไปโดนสะกิดนิดเดียวก็ร่วงแล้ว ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง นะครับ นะฮะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะสุกสีนี้เลยฮะเต็มที่ก็จะเป็น สีแดง สดสี เข้มขึ้นนะฮะสวยงามนะครับอีกอาทิตย์หนึ่ง สรุปแล้วไม้ต้นนี้ก็ใช้เวลาถึง1 เดือนครึ่งครับเดือน 6 อาทิตย์เดือนครึ่ง4 5 6 6 อาทิตย์นะครับได้เท่านี้อาทิตย์ที่7โอ้โหนี่เกือบ2 เดือนแต่ถ้าอยู่ตรงที่แดดจัดๆเลยนะฮะไม้ก็ จะโตเร็ว ลูกโต ใบเข้มใบหนานะครับก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าไม้ได้รับแดดเต็มที่ นะครับ ก็เลี้ยงไปอย่างนี้ครับพอเขาทิ้งอีกรอบหนึ่งเราก็ซ้อนกระมังนะครับหากระมังมาแล้วก็ซ้อนเอาดินลงรองกระมังก่อนนะกระมังเจาะรูระบายน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็เอากระถางนี่ลงทั้งหมดเลยนะฮะวางลงไปในกระถาง นะครับผมก็ได้ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็พอเขาแตกใหม่ก็ตัดยอด แล้วก็คัดกิ่งแบบนี้ออกลูกก็เป็นวัฏจักรเข้าไปนะครับ อันนี้ผมถ่ายจากด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะเห็นลูกชัดเจนอยู่นะฮะ เวลาเราเลี้ยงก็ในลักษณะนี้ผมก็ได้สรุปไปแล้วนะครับเดี๋ยวสรุปท้ายอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวพาดูพาชมลูกก่อนสวยนะครับเนี่ยลูกมันจะสวยงามมาก นะฮะ ลูกแดงอย่างนี้เลยครับ นะนี่ยังไม่เต็มที่นะครับต้องรอ ก็สร้างกิ่งล้อบอนไซครับอันนี้เป็นกิ่งซ้ายกิ่งขวา นะกิ่งหลังกิ่งตั้งยอดนะฮะตรงนี้นะครับ ก็สร้างกิ่งไปอีกเข้าลวดเต็มที่เลยครับ เนี่ยฮะอันนี้ผมปล่อยไส้เดือนด้วยครับ นะขึ้นมูลไส้เดือนขึ้นเต็มเลยนะครับเลี้ยงในลงในกระมังครับเขาก็มาเองมีเอง เนี่ยฮะเดี๋ยวยังไม่ล้างเลยนะครับอันนี้ผมหมกลงไปใน กระมังเพาะปลูกนะครับเพื่อที่จะให้เขารากเขาแตกลงข้างล่าง นะครับ โอเคครับผมก็ได้เดี๋ยวสรุปลำดับการนำไปดูแลต่อนะครับ ให้ทราบโดยละเอียดเลยนะจะดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะจะสรุปอย่างนี้กันแล้วกันสำหรับท่านที่ชอบ มันเบอรี่นะฮะ ท่านก็ไปหากิ่งชำนะครับขนาดเล็กหรือจะไปขุดต้นก็ได้สัก เท่าแขนเด็กนะฮะเท่าเส้นผ่าศูนย์กลาง1 นิ้วก็ได้นะครับจะกำลังจะสวยเลยแต่ถ้าตอใหญ่เกินไปพอเราขุดมาก็จะทิ้งเนื้อไม้ครับก็จะเหลือเปลือกก็จะได้ซาก แต่ถ้าต้องการที่จะไม้กลมสวยๆก็เอาเพาะ ชำเลี้ยงตั้งแต่ต้นเล็กๆกิ่งยังเล็กเลยนะครับหลังจากนั้นก็นำมาจัดราก ก็ได้นะครับหรือไม่จัดท่านจะสร้างฟอร์มแบบนี้ ขึ้นนะฮะก็ล้องานบอนไซนี่แหละนะครับมันเป็นไม้ตาสลับ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของสัดส่วนงานบอนไซเลยท่านต้องการโชว์ลูกมัน นะฮะท่านก็มาเลี้ยงนะฮะพอเราเลี้ยงลงในกระถางมันจะจำกัดเนี่ยมันจะไม่โต นะฮะจำกัดเขานะฮะอาหาร ก็ให้ใช้วิธีหากระมังมาเจาะรู นะแล้วก็นำวัสดุปลูกลงไปนะครับกลบลงไปเลย นะรากมันเบอรี่หรือหม่อนเนี่ยก็จะทะลุ ก้นกระถางออกไปหาอาหารกิน พอมันโตขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็ นะพอแตกยอดออกมาเราก็ตัดเลยครับตัดแล้วก็คัดกิ่ง นะครับเดี๋ยวก็ออกลูกครับตัดคัดกิ่ง แล้วก็ใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะก็จะเสร็จตั้งแต่ คัดกิ่ง นะฮะตัดยอดคัดกิ่ง นะค่อยๆจ่อติดลูกมาจนกระทั่งร่วงไป ประมาณ2 เดือนพอมันร่วงแล้วเราก็นำมาเพาะเลี้ยงในกระมังต่อไป เพาะเลี้ยงก็จับกระถางเนี่ยลงในกระมังเลย นะก็เลี้ยงไปนะประมาณเดือนหรือ2 เดือนเขาอาจจะแตกออกมาแล้วก็ทำใหม่ฮะในลักษณะนี้มันเป็นวัฏจักรวงรอบของมันไปเรื่อยๆนะฮะ เวลาเราไปเลี้ยงที่บ้านแล้วมันจะมีปัญหาคือ มันแกนลงทุกวันนะฮะเพราะว่าหนึ่งน้ำไม่พอธาตุอาหารไม่พอนั่นเองนะครับผมก็สรุปยาวไปนิดนึง เพื่อท่านได้เข้าใจถ้าไม่เข้าใจลองฟังซ้ำๆดูนะครับ แล้วก็นำไปสร้างดูนะฮะใช้เวลาไม่นานครับต้นนี้3 ปี นะครับได้เท่านี้นะฮะก็สมคุณค่าราคา ของงานศิลปะบนต้นไม้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
With.